อกหักซ้ำๆก็เจ็บมาซ้ำซ้อน กับความพ่ายแพ้ไม่มีใครจำที่ไม่มีใครสนใจต้องทนปวดร้าว จีบสาวก็ล้มเหลว ต้องเป็นที่โหลทำไรก็แบะเละเทะตุ้มเป๊ะลอยถ้อยเหลือเกิน ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่ อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ ชีวิตต้องลองสักสีหนึ่ง มันต้องมีดีสักสีหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วยถึงแม้มันจะสวยแล้วก็สวยไปด้วยกันชีวิตต้องลองสักสีหนึ่ง มันต้องมีดีสักสีหนึ่ง ถึงแม้พวกเราจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วยถ้าหากว่ามันจะสวยให้มันสวยไปด้วยกัน สักสี ได้กินแต่บวย ก็แพ้เป็นประจำ เกิดเป็นไอ้เต่าหน้าตาเศร้าๆคำว่าชนะสะกดยังไงไม่รู้จับมือกัดฟัน ก็ขอลองสักครั้งหนึ่ง แต่งเพลงไม่เก่งเล่นกันง่อยๆอยู่รวมกันเป็นชมรมขี้แพ้ ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินไปยังมีความหวังรออยู่ อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ
ก็สนุกมากเลยค่ะ มีกิจกรรมมากมายให้ตั้งแต่เข้ามาลงทะเบียนเลยก็เห็นเพื่อนๆให้เราความสนใจก็แบบไม่คิดว่าเฮ้ยกิจกรรมมันจะน่าสนใจขนาดนี้พอเข้ามาในงานแล้วแบบเฮ้ยมีลูกโป่งมีสีสันแบบเฮ้ยซีดมากแล้วมาเจอแบบมากับเพื่อนเป็นแก๊งๆอย่างเงี้ยแล้วออกมาเล่นเกมกันสนุกมากค่ะ
มันต้องมีดีสักสีหนึ่ง ถึงแม้พวกเราจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วยถ้าหากว่ามันจะสวยให้มันสวยไปด้วยกัน Success Success Success